ที่มาของโครงการตัดต่อวิดีโอคืออะไรคะ
ก็คือผอ.แล้วก็คณะครูนะครับก็ได้พูดคุยปรึกษาหารือกันนะครับว่าอยากจะ ส่งเสริมทักษะ ที่เกิดประโยชน์กับลูกๆนักเรียนโรงเรียนนาแก้ววิทยานะครับพอดีได้ไปรู้จักวิทยากรนะครับอาจารย์ ขวัญชิดโภคสันนะครับก็เลยเชิญให้ท่านได้มาอบรมให้ลูกๆนักเรียนรวมทั้ง คณะครูด้วยบางส่วนเพื่อจะใช้ในการ จัดการเรียนการสอนนะครับส่วนลูกๆนักเรียนก็ ก็คงจะได้นำไปใช้ประโยชน์ครับในชีวิตประจำวัน หรือบางบางคนที่สามารถไปศึกษาต่อได้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับลูกๆนักเรียนทุกคนครับ
อืม เอ่อแล้วการตัดต่อวิดีโอเนี่ยเอ่อสำหรับนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ก็ น่าจะหนึ่งแหละการ การการสร้าง สร้างเนื้อเรื่องสร้างคอนเทนต์นะครับว่าลูกๆมีความต้องการที่อยากจะทำเรื่องอะไรนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยากให้เป็นเรื่องที่เกิดประโยชน์กับ ลูกๆนักเรียนเองนะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องราวในในชุมชนของเรานะครับ
แล้วที่มาเอ่อการที่โครงการนี้อยากให้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ก็หนึ่งแหละการการการใช้โทรศัพท์มือถือให้เกิดประโยชน์นะครับซึ่งโทรศัพท์มือถือ ทุกวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับแล้วก็เชื่อว่าลูกๆทุกคน มีกันเกือบทุกคนนะครับแทนที่เราจะใช้ โทรศัพท์มือถือเพียงแค่โทรเข้าโทรออกหรือเล่นไลน์เล่นอะไรแค่นั้นนะครับแต่เราสามารถ โหลดดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับโหลดโหลดโหลดแอป เรียกอะไร CapCut นะครับเพื่อนำมาตัดต่อวิดีโอทำเป็น เรื่องราว story ของเรานะครับเพื่อให้สามารถถ่ายทอดให้คนอื่น ได้รับรู้ต่อไปครับ
สุดท้ายนี้ผอ.อยากบอกอะไรกับนักเรียนทุกคนในมาโครงการนี้บ้างคะ
ก็ ก็ความตั้งใจนะครับก็ก็สองวันนี้นี่ก็อยากให้ ลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับโดยเฉพาะม ห้า ม หก จริงๆแล้วอยากให้อยากให้อบรมทุกคนแต่ว่าด้วยด้วยข้อจำกัดนะครับก็เลยให้พี่ป ห้า เอ้ยม ห้า ม หก นะครับได้ได้อบรมก่อนนะครับก็ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าสิ่งที่ได้รับจากวิทยากรทั้งสองวันนี้นะครับลูกๆทุกคนนะครับก็จะสามารถ นำความรู้ที่ได้ไป ทำให้เกิดประโยชน์นะครับโดยผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับถ่ายทอด ถ่ายทอด ความต้องการของเรานะครับถ่ายทอดความเป็นชนบทความเป็นชุมชนของเราบ้านขุนนาแก้วให้ ภายนอกเขาได้รับรู้ยิ่งขึ้นครับ
อยากขอบคุณท่านวิทยากรคุณครูนี้คุณครูขวัญชิดว่าอย่างไรบ้างคะ
ก็ก็อย่างที่ได้นำเรียนเบื้องต้นนะครับว่า กิจกรรม สองวันนี้นี่เป็นความบังเอิญมากกว่านะครับเนื่องจากว่าได้ได้รับทราบจาก น้องนะครับติดต่อให้ก็เลยได้ประสานกับท่านวิทยากรและก็เป็นความโชคดีนะครับท่านก็ยินดีที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกๆนักเรียนโรงเรียนนาแก้ววิทยานะครับก็ก็อยากขอบคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างสูงนะครับหากโอกาสหน้านะครับ น้องๆม หนึ่งถึงม สี่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อบรมก็ ถ้ามีโอกาสนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านวิทยากรก็คงจะ สละเวลาแล้วก็ให้ความอนุเคราะห์มาอบรมให้กับลูกๆนักเรียนโรงเรียนนาแก้ววิทยาอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านผอ.มากค่ะที่ให้มาในการสัมภาษณ์โครงการ ตัดต่อวิดีโอครั้งนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับยินดี
การอบรมครั้งนี้เราได้รู้จักการตัดต่อวิดีโอและก็เข้าใจในการใช้เทคโนโลยีและนำไปใช้ในการเป็นอาชีพฟรีแลนเซอร์กับทำคลิปเพื่อส่งเสริมพัฒนาทักษะตัวเองเพื่อถ่ายทอดทักษะความรู้ของตนเองให้ผู้อื่นได้ วรรณา พันชนะรายงาน